สวัสดีครับนะครับอ่ะ อันนี้มาเพลงรักเต็มร้อยนะครับ พยายามจะทำแค่ อี พี เดียวนะครับ จะได้ไม่ต้องนะครับไปหา ยาวๆนะครับ เนื่องจากเพลงอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงนั้นเป็นเพลงที่ไม่ยาวมากนะครับ แต่ว่าเล่นยากนะครับ อ่ะมาเลยนะครับ บรรทัดแรกรักเต็มร้อย เล่นกับ A minor และ C minor ได้นะครับสำหรับโน้ตชุดนี้นะฮะ พี่นี้พี่นี้ไม่มีเครื่องเส้นสังเวยนะ ลาทีลาที ลาซอนทีลา อ่า ให้ความรักลงเอยสามเชยน้องจงเมตตานะลาลาลาโดลาโดมีโด ลาโดมีเรเล ลาโดมีเร เล โดเลซอนซอนฟาฟามี ลาโดมีเดเล โดเล อ่า ฟังสำเนียงนะครับ หัวใจเต็มร้อยแต่ด้อยอยู่ที่เงินตามีฟาซอนลา เลมีเลมีโดเล ฮะ ให้เธอพิจารณา คุณค่าแห่งความรักจริงนะลามีซอนมีเลโด เลมีลาโดทีลา ลามีซอนมีเลโด เลมีลาโดทีลา หัวใจทุกห้องได้น้องนางเดียว โดทีลาซอนลาโดทีลา ไม่แลเลี้ยวสาวใดเพราะไฟยอดหญิง ลาโดเลมีเลมีโดเลมี ลาโดเล มีเลมีโดเลมี ขอเพียงให้น้องหันมาเติมค่ารักจริง ลามีซอน ไหนวะ ขอเพียง ขอเพียงมีฟาซอนลาซอนลาซอนมีโดเล มีฟาซอนลา ซอนลาซอนมีโดเล อย่าได้ประวิงอายเขินหรือเมินหน้าชัง ลาทีโดเล เลเลมีโดทีลา ต่อไปครับ ยาวเลยนะครับ ขอพี่ให้เจ้าทุกของหัวใจ ลาทีลาซอนลาทีซอนลา ลาทีลาซอนลาทีซอนลา จะอย่างไรหัวใจของพี่ก็หวัง ลาโดเลมีเลมีโดเลมี ลาโดเล มีเลมีโดเลมี ขอเพียงแต่น้อง อย่าคุณข้องเกียดชัง มีมีฟาซอนลา มีเลมีโดเล มีฟาซอนลา มีเลมีโดเล ดับไปความหวังปิดทางสร้างรักสองเรา ลาทีโดมี ลาทีมีโดทีลา พี่นี้ไม่มีเครื่องเส้นใดๆ ซอนทีลาที ลาซอนลาลา พูดจากใจให้รักจริงยิ่งกว่าคุณเขา ลาโดเล มีเลมีโดเลมี เปรียบเปรียบดวงจันทรารักฟ้าอาทิตย์ดวงดาว มีฟาซอนลา ซอนลาซอนมีโดเล ใจพี่รักสาวใช่น้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ลาโดเลมี มีเลเล